สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาทุกท่านมารับชมนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ G คันใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เรามาดูความพิเศษของเขานะครับว่าตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ มาเริ่มที่ดีไซน์ของตัวรถนะครับ บริเวณไฟหน้านะครับ ออกแบบมาให้สวยโฉบเฉี่ยวนะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมเจ้าตัวไฟ Daylight แบบ Light Guiding นะครับ สอดรับด้วยเจ้าตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้านล่างนะครับ สวยงามลงตัวสุดๆครับ ตัวนี้ครับไฟโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ สวยมาก ไฟตัดหมอกก็มีเจ้าตัวแผงตกแต่งสีดำนะครับ ลายสวยมากครับ กระจังหน้าออกแบบใหม่ครับ ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เป็นแบบ สาม ชั้นนะครับ สี Piano Black นะครับ สอดรับกับเจ้าตัวโลโก้ Toyota สีโครเมียมครับ ฝากระโปรงขนาดใหญ่มากครับฝั่งนี้นะครับเราก็จะเห็นในเรื่องของดีไซน์ด้านข้างนะครับ ล้ออลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นล้ออลอยแบบลายแบบซี่เล็กๆนะครับ ให้ความสวยงามลงตัวนะครับ ตัวนี้นะครับความพิเศษก็คือให้ล้อแม็กมาทั้งหมด ห้า วงนะครับ ล้ออะไหล่ก็เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ ตัวนี้ครับแนะนำเลยครับ Eco Sticker นะครับ เป็นตัวที่จะอธิบายเรื่องของรายละเอียดความประหยัดน้ำมันนะครับของเจ้าตัวรถนะครับ ซึ่งออกโดยกระทรวงการคลังนะครับของทางรัฐบาลเรานะครับ คันนี้ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ บันไดข้างสีดำนะครับ แถบโครเมียมนะครับ สวยงาม ล้อลอยด้านหลังก็ดูดีครับ ตัวนี้เราใส่ดิสเบรกให้ทั้งหมดสี่ล้อแล้วนะครับณปัจจุบันนะครับทำให้คุณเบรกได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ ถังน้ำมันขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ รองรับน้ำมันดีเซลนะครับ จริงๆเขาบอกว่าดีเซลทุกตระกูลนะครับ บี เจ็ด อ่าอะไรกันดีเซล B บี สิบ นะถ้าผมจำไม่ผิด ดีไซน์ด้านหลังครับ ออกแบบสวยงามมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมโลโก้ Fortuner สีโครเมียมนะครับ สอดรับกับเจ้าตัวไฟท้ายทั้งคู่นะครับ มาดูด้านใต้นี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวกล้องมองหลังนั่นเองนะครับ เวลาที่คุณถอยจอดนะครับ ก็จะมีสัญญาณภาพจากเจ้าตัวกล้องนี้นะครับ ทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นครับ มาดูด้านในครับ ด้านหลังนะครับ มองจากด้านหลังก็จะค่อนข้างกว้างนะครับ การจัดระเบียบเบาะนั่งค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นเบาะแบบพับขึ้น แยกซ้ายขวาแขวนขึ้นนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวแขวนตรงบริเวณนี้ครับ ตรงนี้สามารถพับเก็บได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะล็อกเป็นที่นั่งนะครับ ก็จะเปิดขึ้นแล้วก็มาล็อกกับเจ้าตัวเหล็กตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้การยึดเจ้าตัวเบาะเข้ากับตัวโครงสร้างรถคือมีความมั่นคงมากขึ้นครับ ภายในกว้างนะครับ ช่องแอร์มีทั้งหมดสาม สามตอนนะครับ ตอนหน้าตอนกลางแล้วก็ตอนหลังนะครับ ทำให้ตลอดการเดินทางมีความเย็นสบายนะครับ ไม่ใช่ว่าข้างหน้าเย็นข้างหลังร้อนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้นะครับ ชุดเครื่องมือตรงนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ของ Fortuner อยู่ด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังฝั่งซ้ายเนาะ มีแม่แรงนะครับ มีชุดประแจต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการดูแลรถเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่สวยงามครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ รถมีความยาวค่อนข้างยาวนะครับ โอเค ล้อลอยมีลายเส้นสายที่สวยงามนะครับ ซี่เล็กเป็นแนวแบบ เส้นสายก็ดูดูดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ ตรงแผงตรงนี้นะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุหุ้มหนังนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ มาดูเจ้าตัวกุญแจเป็นกุญแจแบบ smart key นะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวระบบ Push Start นะครับ โอเค มีฟังก์ชันการเปิดฝาท้ายด้วยตัวรีโมทด้วยนะ นี่ปุ่ม Push Start ครับ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสครับ ระบบก็จะติดเครื่องขึ้นมาครับ พวงมาลัยมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ดีไซน์สวยงามนะครับ เเดินเส้นสายด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีการเย็บ เก็บด้วยมือนะครับ ด้วยด้ายสีขาวให้ความสปอร์ตหรูหราครับ มีมัลติฟังก์ชันเนาะควบคุมเจ้าตัว เครื่องเล่น นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นหน้าจอมัลติ ที่แสดงค่าต่างๆนะครับ มาดูวัสดุเบาะนั่งครับ เบาะนั่งเป็นแบบเบาะหนังนะครับ สวยงามมากครับ เดินด้ายสีขาวให้ความสปอร์ตนะครับ ทั้งตัวเบรกมือก็หุ้มหนังเหมือนกันนะครับ คันเกียร์ก็หุ้มหนังนะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบเกียร์หก สปีดนะครับ มาพร้อมระบบ Sequential Shift และเจ้าตัว Paddle Shift ด้วยนะครับ ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่มือนะครับ ถ้าท่านสังเกตเมื่อสักครู่นี้ครับ มีโหมดการขับ Eco Mode นะครับ ให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ และระบบ Power Mode นะครับ ให้ความแรงสูงสุดเช่นกันนะครับ ตัวนี้มีมาให้เนาะ เบาะคู่หน้านะครับ ให้ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เทียบเท่าเกรด V เลยนะครับ มาดูที่นั่งตอนกลางนะครับ ก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยวัสดุ หนังเหมือนเดิมครับ สวยงามลงตัวครับ มีการเย็บด้วยด้ายสีขาวครับ สวิตช์กระจกเป็นแบบ piano black นะครับ เป็นออโต้ทั้งขึ้นและลงครับ เบาะหนังเหมือนเดิมครับ มาดูตรงนี้ครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครับ มีที่ชาร์จ โทรศัพท์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ความความแรงไฟอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ และมีปุ่ม เอ้ย มีเจ้าตัวปลั๊กเสียบ เอ ซี นะครับ ขนาดความแรงไฟ หนึ่งร้อย วัตต์เช่นกันนะครับ ข้างในกว้างครับ โอเค พับขึ้นก็ง่ายนะครับ ทำให้การขึ้นลงง่ายขึ้นครับ การเดินขึ้นของตอน ตอน ตอนที่สามก็ขึ้นบริเวณนี้นะครับ
มาดูเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ มีขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์มีขนาดใหญ่กำลังพอดีนะครับ
มีการจัดวางเรียงของเจ้าตัวเครื่องยนต์ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ทำให้การดูแลซ่อมบำรุงง่ายขึ้นนะครับ จะดูแลด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าเปิดฝาขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดก็ ก็ง่ายขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่มากครับ ให้ความทนทานด้วยนะครับ แล้วก็การสึกหรอน้อยมากครับ ตัวนี้มีความทนทานมากกว่าเครื่องยนต์ของตัวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัวเดิมนะครับ ก็คือทนกว่าตัวนั้นนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำนะครับ ถ้าท่านสนใจแนะนำว่าเข้าไปชมรถตัวจริงนะครับ ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เรามีจอดจอดโชว์เยอะมากนะครับ